บีบช็อกโกแลตใส่เลยใช่ไหม โอ้โห ช็อกโกแลตมันโคตรข้นเลยนะลูกดูสิ ข้นมาก
หกเป็นได้เลย
และเธอทำอะไรเนี่ยเปียจัง สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวขนม อันนี้คือขนมอะไรคะ โฮราเดกิตะ
ほらできた
โฮรา โฮราแปลว่าอะไร
นี่ไงทำได้แล้ว
อ๋อ นี่ไงทำได้แล้ว โฮราเดกิตะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย
ช็อกโกบานาน่า
อันนี้มันเป็นอะไรเหรอคะ ขอดูหน่อยนะคะนี่คือ
ช็อกโกบานาน่า
ช็อกโก้นะคะ
นาน่า
ครีม
กล้วย
ข้างหลังอ่ะ วิธีการทำ
กล้วย
อ๋อ เป็นกล้วยเหรอคะลูก โอเค เรามาตัดกันเลย วันนี้เรามารีวิวอยู่ห้องทาตามินะคะทุกคน หลังจากที่เราเก็บห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ อุ๊ย มันคืออะไรอ่ะ ในนี้มันมีอะไรบ้างลูก อันนี้เป็นอะไร เป็นแท่ง ตัวนี้เป็น คนดู เป็นแท่งแข็งๆนะคะทุกคน มันไม่จับ และอันนี้คือ อันนี้คืออะไรคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ไหนวางช็อกโกแลตออกมาหน่อยค่ะ เอาวางอุปกรณ์ไว้ข้างๆหน่อยค่ะ
แล้วก็มีที่โรย
มีที่โรยด้วย อ๋อ อ่ะ เอามือออกแป๊บนึง
ไม่บีบช็อก
บีบช็อกโกแลตใส่ เดี๋ยวนะ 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 นี่
โอ้
ทำไมมันแคปหน้าจอไม่ได้อะ บีบช็อกโกแลตใส่เลยใช่ไหม โอ้โห ช็อกโกแลตมันโคตรข้นเลยนะลูกดูสิ ข้นมาก
หกเป็นได้เลย
หกแล้ว เธอทำอะไรเนี่ย เปียจัง ชัดไหมทุกคน ชัดไหม นี่ค่ะ ว้าว อันนี้เป็นผง เป็นผง เป็นผงอะไรคะลูก เป็นผงเหมือนน้ำตาลเหรอ
น้ำตาล
โอเค กล้องจ๋าจับหน่อยสิ อ๋อ
ตัว
นี่ค่ะ
อย่างแรกก็เอา
เออ ทำว่าอยู่ว่าทำไม อ้าว หก
อย่างแรกก็เสียบใส่
ไหน เอาอะไรเสียบ อันนี้เป็น
กล้วย
เอากล้วย อ๋อ เป็นกล้วยเหรอ
เป็นอะไรก็ไม่รู้รสกล้วยแล้วก็
รสกล้วยใช่ไหมคะ
จิ้มช็อกโกแลตฉ่ำๆเลย
จิ้มช็อกโกแลตฉ่ำๆเลย โอ้ ง่ายมากเลยอันนี้ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกคน ประมาณร้อยห้าสิบเยนประมาณสามสี่สิบกว่าบาทนะทุกคน รสชาติเป็นไง ขอให้แม่ยั่วๆด้วย
กลิ่นกล้วย
กล้วยใช่ไหม มันเป็นแบบ มันเป็นอะไร มันเป็นเหมือนหมากฝรั่งไหม
อือ
หมากฝรั่งช็อกโกแลตอย่างนี้เหรอ
คล้ายๆ
แม่ขอเต็มเต็มช็อกโกแลตยั่วๆ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้จิ้ม โอ้โห ยั่วมากค่ะทุกคน อ่า อือหือ โอ้โห กลิ่นกล้วยออกแรงมาก อืม และตัวแท่งเหลืองๆนี้มีรสชาติหวาน รสชาติกล้วยเลยค่ะทุกคน หอมมาก
หอมกล้วย
หอมกล้วยมาก อืม แต่มันเคี้ยวหนึบๆอะทุกคน
อือ
อืม จะเหมือน จะว่าเหมือนขนมอะไรดี
ไม่
ขนมแบบนี้
หมากฝรั่ง
จะว่าเหมือนหมากฝรั่ง แต่มันจะละมุนกว่าหมากฝรั่งอะทุกคน
เอ้ยอะไรที่เป็นห่อที่เป็นรสชาติผลไม้อะแม่สีชมพูสีม่วงสีเขียวอะ
อันนั้นซูกัสมันจะเป็นหนึบๆ แต่อันนี้มันไม่หนึบ เคี้ยวแล้วมัน มันจะเป็นก้อนแข็งๆเหมือนซูกัสนะทุกคน แต่เคี้ยวแล้วมันจะละลายอ่ะ อืม อืม รสชาตินี้ยังไม่เคยกินอยู่อยู่ไทยอ่ะ กลิ่นหอมมาก หอมกล้วยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แท่งสีเหลืองนี้จะแบบว่าตอนเคี้ยวจะเหมือนสุกัส สุกัสแต่มันจะมีความหนึบๆใช่ไหม แต่อันนี้ เคี้ยวแล้วไม่หนึบ เคี้ยวแล้วมันจะละมุน แล้วก็ละลาย แล้วก็แบบหอมกลิ่นกล้วยมากๆเลยทุกคน อร่อยอ่ะ อร่อยนะขนมอันนี้นะ ต้องไปลองนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ โฮราเตะคิตะ
ほらできた。チョコバナナ。
อืม ช็อกโกもう一度ขออีกครั้ง
ほらできた。
ほらできたอ๋อ ほらできた คือแบบทำได้แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหม นี่ค่ะไอ้เจ้าลิงตัวนี้อร่อยมากนะทุกคนทุกคนต้องไปลองนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย